เอากุย มันมีพักนอกหน้าบ้านเขาเอิ้น สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้องและสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมแคมบ้านคือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมา สองสาม มื้อทุกคนเพราะว่าคาเวียกแน่ มื้อนี้ก็เริ่มพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศ หาเลาะอ่า หาอยู่หากินทุกคน ว่าสิมาบ่มาก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันทุกคน เดี๋ยวลงมือเลาะสายน้ำมื้อนี้ก็ได้ อ่า ทีมงานก็ บ่ฮู้ว่าลงมาแต่ภูหรือยังนะก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าเราอยู่บ้านส่วนนี้ คาเวียกคางานมื้อนี้ก็เลยพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศ หากินข้าวแคม แคมน้องแคมป่าธรรมชาติทุกคนไปเดี๋ยวลงมือหาอาหารนำกัน ว่าสิมาทำได้มื้อนี้ ก่อนอื่นเราต้องมัดเบ็ดก่อนทุกคน มัดเบ็ดก่อนนะเพราะว่าเบ็ดเบิดล่ะเราต้องมัดใหม่ มัดเบ็ดแล้วจังไปหา หาเลาะ หาเลาะเหยื่อมัน แต่ตอนนี้มัดเบ็ดเพราะว่าเบ็ดเรา แต่ก่อนนะใส่ลายใส่แล้วบ่ได้มัดนะใส่ไปเรื่อยๆ มันเลยเบิดบัดนี้ มื้อนี้ก็เลยลงมือมัดก่อนมัดเบ็ดแล้วจังไปหา หาเหยื่อ และหาเบิ่งแคมป์น้ำนะทุกคนเลยหาอาหาร ส่วนจ้อๆทุกคนเลยหากินก็ได้ เพราะว่าเรามีเวียกมีงานอีกส่วนหนึ่งนะก็เลยบ่ได้ค่อยได้ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งโอ้ทุกอย่างไปเลย บ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าบ่มีเวลา ไปถ่ายแน่มื้อนี้ก็เลย ว่างๆก็เลย ออกมา ลองเบิ่งทุกคน แต่มันล่มนะมื้อนี้ก็ได้ ล่มหมดบูดเลย บ่ว่าสิได้หยังแหน่มื้อนี้ อ่าว่า สิมาตีเบ็ดปลากระสูดแหน่แต่หัวลมแห้งแต่สิได้บ่ได้แล้วก็สิแหย่เอี้ยนแหน่ พอได้ของกินเมื่อ เราเลี้ยงครอบครัวนะ เราก็สิมัดมัดเบ็ดแยกเบ็ดไว้นี่แหละ มัดแล้วจัง ไปหา นี่ทุกคน มัดเรียบร้อยแล้ว นี่ มัดแล้วเกี่ยวใส่ ฟองน้ำนะ พอพอโห่พอหยังเราจังคอยปลดออกมาใส่ แต่ว่าเรามัดใส่อันนี้แล้วเราเกี่ยวเกี่ยวใส่นี้ไว้นะแต่ว่าตัวเก่าเราเหลืออยู่สี่หมากทุกคนนี่ดิเราก็เลยมัดเพิ่มเหลืออยู่สี่หมากนะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งนำกัน ทำได้ดีๆกับสีตีปลาสูตรพอได้กินข้าวเที่ยงทุกคนเลย นี่แหละไม้นี่ พอทำได้ดีๆกับตีปลาสูตรปลาคอไปนำเห็นหูเอียนกันปอนหูเอียนไปนำหาอยู่ให้กินไปเลยทุกคนตามธรรมชาติบ้านเฮา อืม จับเขียดทุกคนเลย จับเขียดหน่อยตามปัญญา ไปเป็นอาหารเอ้าหลุดมือซ้ำ เฮ็ด ไปเป็นเหยื่อปลาไหลเหยื่อเอียน คนเลย หาเขียดหน่อยยามหนาวนะ เพราะว่ามันหาใช้เดือนยากแล้วก็คันนั้นมันระแวงแน่เวลามันกิน ทันบ่บัดนี้ ทันอยู่ทันอยู่ นี่ได้เพิ่มเลย นี่แหละเหยื่อเอียนทุกคน เฮ้ยบ่ทัน อืม ทันแล้วตัวหนึ่ง อยู่ในป่าหญ้าทุกคนเลย เก็บหน่อย ได้หลายโตเติบล่ะ เหยื่อเขาก็ได้หลายโตเติบทุกคน ประมาณสิบปลายโตไปเดี๋ยวไปเลาะ รอเบิง อ่าไม้เขารอเบิงหู้ แล้วก็ถ้าเห็นทำเลดีๆพอตีปลากับตีปลาน้ำ เห็นหูเอียนกับปอนหูเอียนน้ำนะเลาะแถวนี่แหละสายน้ำทุกคนเลย นี่หาเลาะแคมน้ำทุกคน แคมนักหัวเนี่ยทำเลดีขนาด ทำเลเอียนโอ้กาบหอยเต็มเลย มันต้องมีหูมันทุกคนในนี่ มันงัดงาไม่เอาก่อน อันนี้ทุกคน พอหูแล้วพอหูแล้ว นี่หูหนึ่ง นี่หูหนึ่งเดี๋ยวปอนไว้เลยนะ นี่หูนี่ทุกคน กาบหอยตันนะสเมนเลยหูมันนี่ กาบหอยตันเลย โอ้ แม่นเลยทุกคน แต่หูมันดักลงมาสินะ เดี๋ยวแย่ไว้ก่อนนะ กลับมามันใหม่ลิฟเลยทุกคน โอ้ โอ้ตัวยังตัวโอ้ยโอ้ยเสือกขาด โอ้ยทุกคนเลย โอ้ยเสือกขาดเสียดายดิ เราจะตัวใหญ่เลย เฮ้ยเสือกขาดซ้ำกิน หูบักใหญ่เลย แต่บ่ฮู้ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยหรอกน่าจะเป็นตัวใหญ่นะเสือกขาด เพราะว่าแขวมันกับโตมันใหญ่แล้วมันแห้งนะเสือกขาดแล้วโอ้เสียดายดิเดี๋ยวรอไปใหม่นะทุกคนนะ นี่เด็ทุกคน นี่ หูนี่ เพราะว่าเขาเอากลับเขาเอากินนี่นี่อยู่เทิง หูมันอยู่นี่นะ เดี๋ยวสิลงป้าไว้ ปลาไว้นี่นะ พอเลยหูหนึ่งทุกคน หกกะลิหูนี่ โอ้แย่กันยากเลย นี่ก็โทษปลาหยาเลย ขึ้นมาพี่ นี่ หูมัน หยาลายลิ จากนั้นก็สิเหยียบไปนี่นะ ดึงไปแล้วกินนี่ทุกคน สวบกลับรถโอ้ย ตอนลงกินนี่นะดึงยกไปยกมาพอสวบกลับรถ โอ้ย พอดีปิดกล่องพอดีทุกคนปิดกล่องมันสวบเลย เลยบ่ได้เห็นตอนมันสวบซ้ำทุกคนเลย ดึงลงไปแล้วดึงดึงเสื้อลงไปแล้ว ดึงเสื้อลงไปแล้ว ดึงไปแล้ว อืมอืม ดึงไปแล้ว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  โอ้ยเสียดายดิบ่เห็นช็อตที่มันกัดเลยดิดึงดึงไปเลย ดึงเสื้อไปเลยทุกคนเลย ฮะจะรอก่อนยังเอานะ ทีนี้มันกัดเลยทุกคนเลยโอ้ย เดี๋ยวดึงเอาเลยนะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าตัวใหญ่ตัวน้อยกันได้ดึงขึ้นบ่ นี่ พอปลาไปประมาณ สองสาม นาทีแล้วนะ เดี๋ยว ดึงเบิ่ง ตัวใหญ่ตัวน้อยทำได้ สูเลยทุกคน โอ้แน่เลยดิ โอ้ อุ้ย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  อืม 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 เอ้ย โอ้ย อืม เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยได้ไปแล้วแต้มหนึ่งทุกคน กัดคามือเลยกินนี่แต่ว่าตอน ตอนปอนลงไปนะมันมันโดนเติบเลยมันบ่ทันขึ้นมานะเขาเลยปิดกล่องพอปิดกล่องเขาเรียนพอดีขึ้นมาสวบคามือเลยเอามัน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 เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวโพสก่อนทุกคน อ่ะเดี๋ยวตัวหนึ่ง นะ ลงของกับลงยางเลยไปเนี่ย อืม อ่ะคือคักตัวหนึ่งแล้ว ปลาไหลปลาไหล เสี่ยมจะถิ่มเลยเสี่ยม เดี๋ยวรอหาหูแย่ไปเรื่อยทุกคน พออีกแล้วทุกคนหูหนึ่งนี่ เข็มน้ำเลยนะ แต่บุ้งว่ายังมีโต้บ่ลื่นอะไร หูกับซี่เก่าๆนี่เล็กน้อย ลองปอนไป กาบหอยย่ายเลยทุกคนบ่แม่ นี่นะ บ่ฮู้ว่าเอียนบ่กินตัวนี้จุดนี้หรือว่านกนะโหสงสัยเป็นเอียนนี่เด้ดิ นี่นี่นี่ นี่จานนี้กันนี่ ชุดนี้ โอ้ สงสัยเป็นเอียนแน่ๆเอียนนั่นแหละบ่แม่นนกดอกทุกคนเดี๋ยวเคลียร์หาหูก่อนนะ เดี๋ยวปอนหูเอียนนำกันทุกคน และหูมันอยู่ในแคมฝั่งนี่นะ อัน เขาเคลียร์มักห้อยออกเลย หูมันบ่ใหญ่ปานใดเดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าสิมีโตบ่หูนี่นะเดี๋ยวหาสิปอนเลย ปอนต่อไปนี่แหละ ปอนแล้วแล้วฮะสิ ไปเบิ่งหลังอยู่พุ่นอยู่ อยู่บอนฮับปอนแรกๆไปหล่อยามมาเลยทุกคนว่าสิมีโตกินบ่จุดพุ่นนะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน โอ้ลมแห้งลิ้นทุกคนเลย อู้อู้เลย โอ้สายตึงสายตึงทุกคน นี่นี่โมโหว่ารุดหรือยังหรือยังนะ โอ้ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ โอ้ คายแล้วทุกคนเลย เสียดายเด้ มันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปอีกทุกคน ปลาไว้ด้นไหลนะมัน มันคายนะ เสียดายเด้ เดี๋ยวเบิ่ง หูต่อไปทุกคน เพราะว่าใส่ไว้ตามแคมฝั่งตามอย่างนี้นะ พอมีหูแคมฝั่ง อืมเป็นยังไง โก้ยคือกันทุกคนเอ้ยเสียดายเด้ ปลาไว้ดนโพด โอ้มีแต่หู หลอนๆมันค่ายนะปลาไว้ดนไร ติดหญ้าทุกคนตัวนี้ โอ้ โอ้เมื่อกี้นั้นคือผืดเธอเนี่ย เอ้ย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 ขึ้นมา ขึ้นมา อ่า เกี่ยวกับหอยป่ะเนี่ย โอ้ ไหนนี่ทุกคน เดี๋ยวถืองัดก่อน เดี๋ยวขวดมึงก่อน อืม อืม โอ้ตัวใหญ่ตัวน้อยนะทุกคนนะ โอ้ย อืม โอ้ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ งามอยู่ เกี่ยวหญ้านะทุกคน อืมไอ้ ไอ้ อืม งาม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  อืมเดี๋ยวเพิ่มแล้ว อืม โอ้ หากันได้สองโต้ทุกคนเลย เอาเดี๋ยวเก็บใส่ของก่อนหากันได้สองโต้ โอ้ย โอ้ยเพื่อสิได้อาหารแต่ละอย่างทุกคนเลย หาอยากเติบทุกคนเลย มันนั่นเถอะมันกินแล้วมันก็บวนออกมาขึ้นมันรุดนะแต่ว่าตัวนี้ ใครแต่มันเกาะปากมันเอาเดี๋ยวปลดเอาก่อน โอ้ ตัวนี้เกาะมินๆเลยทุกคนเลย เกือบไม่รุด อืม ตัวที่สองล่ะเอ้า ตัวสองโตสิพอได้ เมื่อฝากข้อฝากขั้วอยู่นะถ้าเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้ หากได้สองโตเมื่อยแล้วเริ่มหิวข้าวเลยเดี๋ยวเลาะขึ้นไปเรื่อยๆเลาะขึ้นไปหาบ่อนดังไฟกินข้าว กลับมาฮอดจุด แรกๆแล้วทุกคน เฮ้ยเมื่อยเอียนก็ได้สองโตนะตัวที่สามก็ตัวน้อยๆหนึ่งทุกคนเลยเอาเดี๋ยวเรา อ่าจีป้าจีหอยกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวแล้วจังว่าใหม่นะแต่ว่าลมแห้งอะไรโอ้ เอียนกับบ่ห่าวบ่ค่อย กินเบ็ดปานใด แต่จังไดก็เดี๋ยวจีป้าก่อนเดี๋ยวปลาสูตรตัวนึงรอตีปลาสูตรขึ้นมานะ เดี๋ยวเฮาจีป้า หากินข้าวแล้วจังหาเลาะเบิ่ง ถ้าเอียนบ่เป็นตาก็เลาะตีปลาสูตรพอได้เมื่อ เพื่อนตอนแรกนะทุกคนเอาเดี๋ยว หาจีป้าจีอยากกินข้าวก่อนเดี๋ยวดังไฟก่อน อ่าถ้าเฮาดังอยู่เทิงนะมันสิลมแห้งพัดไปพัดมาเลยเวลาเฮาจีเฮายังมันสิลำบาก ก็เลย ดังอยู่ บวกควายทุกคน มันเป็นบวกควายเก่านะมันเริ่มแห้งเลยเฮาสิดังอยู่นี่เวลาจีเวลาปิ้งก็สบายนะ สุกไวพร้อม ลมแห้งทุกคนเลย อยู่นี่ก็อุ่นผิงไฟไปนำ ส่วนนี้เข้าหน้าหนาวเลย ปิ้งปลากินข้าว โอ้ยมีหอยนำ ลมหนาวว่อยๆส่วน โอ้ย โอ้ เขาดังไฟถือบอนคักเลยทุกคนเลย พักกินกันอยู่นี่เลยได้ นี่โอ้ยอด งามๆเลย พักนอกนะบ้านเขาเอิญนะ แต่ ทางฝั่งไทยเขาเนี่ยนะชื่อเอิญพักอ่ายังก็ใบบัวบกนี่แหละประมาณนี้นะทุกคน แต่ทางบ้านเขาเอิญพักนอกหรือว่าพักขัวเอียนนะแต่ละท้องถิ่นเอิญบ่คือกัน เป็นพัก อ่าแก่ฮอนในกับแมน โอ้กินกับแจ่วกับกันนะคักได้ทุกคนพักกัน นี่มีหลายเติบเลย พอได้ใส่กินกับข้าวพอได้ยำ กับข้าวแซ่บอยู่เลย ปิ้งปลาก็เหลืองหอยเลยทุกคนเลยเสียดายเลยตัวเดียวนะ แกงวังสิขึ้นมาพอหิวข้าว เอาเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันทุกคน จามปลา จีปลาจีหอยแหละ เดี๋ยวตอน อ่าบ่ายๆยังเลาะใหม่หาเพิ่มเมื่อกันทุกคนมาเดี๋ยวกินข้าวนำกันก่อน มามาทุกคนมา กินข้าวนำกัน ปิ้งปลาเหลืองๆก็มีผักอันนี้พร้อมเก็บเอาเนี่ยทุกคนสายหน้าเนี่ยมันมีนะเฮาจังสิเอามาปลูก เพราะว่าเห็นแล้วก็เลยสิเอามาปลูกเพราะว่า อัน กินได้นะเคยกินอยู่กันบ่บอน อันเพิ่นป่นเพิ่นสุบนี่แหละทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นป่นก้ามันบ่หรือ ดอกอันนี้มันเฮาก็บ่ฮู้นะเอาเดี๋ยวกินข้าวนำกันก่อน มาทุกคนมากินข้าว กินข้าวเที่ยง อ่าปิ้งปลาปิ้งปลาสูตรนะ งานนี่มันเลยทุกคนเลย อืม มันครับ อืม มีผักนอกหน้าบ้านเขาเอิ้น จากธรรมศาสตร์เลย แล้วก็ ผักกันจ้อง ที่เคยกินในเฮือนบะบ้อนนั่นล่ะ ดอกปุ่มๆออกหวานๆทุกคนเลย ดอกมันก็ต้องสุด คักทุกคนเลย เอา กินข้าวเที่ยงๆเลย ปิ้งปลาห่อนๆมีผักกับ ผักนี่ก็คักกะลี ยำไปมันออกหวานๆในดอกมันนี่นะดอกเป็นผัวเป็นผัว อืมคัก ตอนนี้กินข้าวแล้วทุกคน เดี๋ยวขี่รถขึ้นไปเทิงผมพอมีเบ็ดอยู่สอง สองคันสามคันที่ใส่เบ็ดเอียนมาไว้ถือเก้าบถือเก้าแล้วก็สิหลอกขึ้นเทิงมือว่าสิไปตีเบ็ดประสูตรพูนละทุกคน แล้วก็ถ่ายติดตามเบิ่งว่าสิมาทำได้มื้อนี้นะ เสือกตึงอยู่เลยทุกคน โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ย หลุดซ้ำทุกคนเลย อืมมาซาโพด เขากินเขานะทุกคน เฮ้ยเอาหลุดแล้วก็ยามันเอาปูไปเลย เดี๋ยวเบิ่งคันที่สองตัวนี้ โอ้ตึงตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ ตึงอยู่เออ อืม เกี่ยวเครือบ่รู้นะทุกคน ถืออยู่ถืออยู่ อ่า ถือน้ำมือขึ้นมาทุกคน เข่งเลย เจ้าเกี่ยวไม้มาจาก โอ้ย โอ้ย สูมือแข็งกระดีเลยทุกคน แต่โอ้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  แห้งเลยทุกคน เอ้ย เอากุยขาด โอ้ยจะได้เลยทุกคนเลย พาโถ ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย โอ้ย เสียดายเลยทุกคนเลย อืมต้องกดกาดกดกาดกาด เขียวมันหาเสือกนะทุกคน เสียดายดิ เสียดาย มื้อนี้ขาดช่องโต้แล้วมื้อนี้นะ ฮ่าโต บ่มานแห้งเลยมื้อนี้นะ เอ้า ขาดแล้วก็ปล่อยทุกคนเลยเฮาก็ บ่มีสิทธิ์เอามันนะเพราะว่าเอียนน่ะมันเอายากบ่คือปลาเด้คันปลามันเข้าหูน่ะลิบปุ๊บเข้าไปทางว่าจกทันไอ้มันคันลงหูแล้วมันดุดดินไปเรื่อยๆทุกคนเลย เอา เดี๋ยวรอกลับเมื่อพุ่นทุกคนมานี่ เสียดาย ลมแห้งหลายทุกคนเลย อ่ายามเบ็ดก็ ขาดเอียนรุดไปซับ ลมแห้งหลายช่วงบ่ายนี่ก็ บ่ได้ตีปลาสูตรดอกทุกคน เอาก็สิเมื่อเลยนะ คนได้กะสองโต๊ะเอียนก็พอได้ไปให้แม่บ้านเพิ่นอ้อมเพิ่นพัด คลิปนี้วิดีโอเนี่ยสิได้ปิดสนิทซะก่อนทุกคน แต่นะครับพูดแล้วถ้าติดตามเบิ่งคลิปหน้าโอกาสหน้าทุกคนว่าบ่าวแหลมสิพาไปหาอยู่หากินไปได้ก็ถ้าติดตามเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย